เรื่องตัวเองครับแฟนคลับกันนภัทรทุกคนมากๆนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณครับ
โอ้โห
นี่
ขอบคุณแฟนๆนะคะ ทุกคนที่ประมูลกันเข้ามา
ขอบคุณมากว่าจริงๆแล้วเรื่องของจำนวนเงินเนี่ยไม่สำคัญอะไรแต่ว่าคือวันนี้ก็ได้ยอดที่แบบว่าเยอะมากๆ
ใช่วันนี้ต้องบอกเลยว่า ครับ ใช
ใช
นะครับดีใจ่ที่ทุกคนมาร่วมกันทำบุญเพื่อกับ
่
พี่น้อง3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากๆนะ
ใช่ครับผม
ใช่
ครับผม
และเงินก็ยังเข้ามูลนิธิแม่บ้านอาสาด้วยครับ
ค่ะ
ใช่
ผมซึ่งแม่บ้านอาสานี่ก็จะนำเงินนี้ก็ไปทำสิ่งดีๆไปพัฒนาสิ่งดีๆกันต่อไปนะครับ
นะครับ
ถูกต้อง
ผมขอบคุณทุกๆคนมากๆวันนี้ที่มาทำบุญร่วมกัน และก็มาร่วมรับความสุขกับพวกเราสี่โพธิ์ดำวันนี้เราขอบคุณมากจริงๆครับ
ครับ แต่เดี๋ยวยังไม่จบนะ
ฮะ
เดี๋ยวยังมีแจกลายเซ็นอีก
ใช่เรามีแจกลายเซ็น
ใครที่ซื้อพวงกุญแจ นะครับผมเดี๋ยวได้มาเจอกัน
ใช่
นะฮะ
เอาเป็นว่า
นิดหน่อย
ก่อนที่เราจะไปเซ็นพวงกุญแจกัน เรามีเพลงพิเศษส่งท้ายให้กับทุกๆคน
ครับ ใช่
ส่งท้ายก่อน
เป็นโชว์ที่พิเศษมากจริงๆ พี่แก้มเชิญตรงกลาง
พิเศษมากเหรอ
พิเศษมาก
เพราะว่า
เป็นเพลงผู้หญิง
จะมี แดนเซอร์ข้างหลัง
ครับผม เราจะวางไมค์เลยนะ
เพลงประจำตัวของแก้มค่ะ เพลงอะไรนะคะ
เพลงประจำกู
ถูกค่ะ ถูกค่ะ ขอใจเธอ แลกเบอร์โทร แวบเดียวแค่ดู ก็ทำให้รู้ว่าเธอน่ะโดนหัวใจ อยากบอกเหลือเกินว่าเธอน่ารักแค่ไหน จะรีบมากไปกลัวมันไม่ดีไม่งาม ก็เลยแกล้งฟอร์ม ทำเป็นอ้อมค้อมทำเป็นว่าดูเฉยเมยจนเธอมาขอเบอร์โทรเข้าทางแล้วเอออยากบอกจังเลยจึงมาไม่รีบโทรหา ร้องหน่อยร้องหน่อยมา แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอแลกเบอร์โทร โอ้โอ้โอ้ มาใจคงแทบปลิว หากเธอโดนเสียเพราะโดนมือดีฉันไปร้องสิคะรู้สึกฉันไม่รู้มีอีกเมื่อไร เอาใจแลกใจยังมีไว้ก่อนละเดียวมา เอาเบอร์โทรจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
One,
ฉันกำลังเข้าสู่ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร
ยกมือขึ้นมาเสริมหน่อยเร็ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อีกรอบหนึ่งก็มองกันไป
เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝาก หัวใจ ลงทะเบียนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร เบอร์โทรอื่นจะได้ยินเสียงรอสาย แบบว่าให้รอ
เสียงต่อไปเปล่า
แต่เบอร์นี้จะได้ยินเสียงใจบอกว่า
สุดท้ายแล้วช่วยร้องหน่อยนะคะ
ฝากไว้กับฉันนะหัวใจของเธอ และเบอร์โทร
ขอบคุณมากค่ะ
ขอเสียงให้ตัวเองหน่อยครั
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
บ ขอบคุณมากมากครับผม
สุดยอด สุดยอดสุดยอดมาก นี่ วันนี้เดี๋ยวเราขอถ่ายรูปรวมกับทุกๆคนด้วยนะฮะตรงนี้ อ่ะเรานั่งลงสักนิดนึงไหมพี่
ได
ผม้นับ1 2 3ทุกคนเฮพร้อมกันครับผมนับ1 2 3เฮ้1 2 3เย้ มีพลังกันหน่อย1 2 3 เย้ สุดยอดครับผมขอบคุณมากมากฮะ
ขอบคุณมากๆนะครับทุกคนครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มาร่วมทำบุญด้วยกันวันนี้น่ารักมากๆเลยนะฮะ
ครับ
ค่ะขอเชิญท่านที่ซื้อกล่องกุญแจนะคะกล่องพวงกุญแจนะคะ line up ด้านนี้ได้ไหมคะช่วยเข้าแถวด้านนี้แล้วเสร็จแล้ว ขึ้นมาบนเวทีได้รับลายเซ็นแล้วออกทางด้านนี้อะค่ะ ขอเชิญนะคะ ขอเชิญเข้าแถวด้านนี้นะคะด้านนี้ค่ะ มาด้านข้างโพเดียมนี้เลยค่ะ